สบายดีมือนีขาะเจ้าจะมาสอนเกี่ยวกับ Excel การคิดไรพื้นฐานเนาะสมมติว่าเาาราสั่งเครื่องมาจากามาเป็นหานตัวเองหรือว่าเราเอาเอมีหานตัวเองเนะเาะมาซื้อเครื่องมามาเข้าบัว่าจะเป็นยังกระตามที่เขาอยากคิดไรว่าเอองบเขาหมดเท่าไหร่เนะาะหมดเท่าไหร่เขาจังหัว่าเอาเอเขาจะขายกำไรเอาเท่าไหร่เนาะ ตัวนี้จะเป็นสะพอ่อแต่ขิดอะไรจนทืนเนะาะบออะไรขิดอะไรว่าเอากําไรทำเงินกำไรมันจะมีอ่าอีกต่อไปเนาะมาเบิง่งอันวิธีการเลยก็คือเขาต้องมีข้อมูลก่อนเนาะวิธีข้อมูลอันนี้เป็นอ่าเป็นคําว่าสิบอ่าสี่ประการนะเนาะเขาขิดอะไรเป็นสี่ประการนะเนาะเขาก็มีข้อมูลไปม,มีแล้วเขาก็ขิดอะไรไปเลยเนาะวิธีการขิดอะไรก็คือเขาก็ เอาตัวนี้เนาะเอา2มาคูณ8 0 0แสนนะราคา CPU นี้เนาะสองคูณ8มันก็จะออกเป็นล้าน6อยู่ยแล้วเนาะขั้นเขาเบิ้งทั่วไปกันยังออกอยู่เนาะและวิธีการคูณนี่เกิดมาเบิงกันเลยเนาะก็คือเราก็ต้องอกดเท่ากับก่อนในในคีย์บอร์ดเนาะหลังจากนั้นเขาไปคลิกาาราคาก่อน มีสำเร็จก็ตามต้องคลิกใส่ราคาก่อนเวลาคลิกใส่นี้มันจะเป็นเป็นเส้นอมอมเนาะแล้วก็มันจะออกดีดีสามดีสามมาจากสดีมาจากห้องอแถวของตัวดีนะนะแถวของตัวดีสามมาจากแถวที่สามนี่นะแล้วหลังจากนั้นหากกับคูณให้เนาะคูณให้กดซิปกดดอกจันทร์ แล้วไปคลิกใส่ห้องจํานวนเนาะจำนวนมีจากอันกระตามที่เยาซื้อมาซื้อมานาะบอกว่า,าที่ซื้อแฟบสบู่ยังกระตามเนาะจำนวนของมันเราต้องไปคลิกใส่ห้องจํานวนของมันแล้วมันก็ออกมาเป็นบง่งบอกว่าซีมาจากไส่ซีห้องแถวแถวที่ซีแล้วก็สามมาจากแถวนี้อา่ามันบงบอก,บอกหลังจากนั้นเขากดอินเตอร์เนาะหรือลงแถวนั่นแหละกดจํานวนมันออกมาเนาะ แล้วห้องต่อไปเขาก็จะขิดไหลไปห้องต่อไปแต่วิธีอาจารย์สิมาสอนก็คือเอาเอาเมาเนี่มาวางใส่บอลตอนนี้เป็นเหล็กบวกสีขาวๆนะเอาเมาเอาเมามาวางไว้อยู่ในจุดของตัวนี้เนาะมันจะเป็นเหล็กบวกสีสดำแล้วเขาบีบค้างไว้หรือคลิกค้างไว้หลากลงตามจํานวนตัวนี้เนาะแล้วปล่อยมือเบื้องซ้ายมือที่เขาคลิกคลิกเมานะปล่อยป๊บ ่มันก็จะจะไหลลงมาอัารมัติให้เลยเนาะโอเคเนาะต่อไปห้องต่อไปก็คือสําคัญที่สุดเนาะก็คือส่วนไหลยังถับกันทานบกเข่าบกเข่าใจเถอะเนาะก็คือเขาเอาลายใจต่างๆและใจต่างมีอย่างแน่โอ้ยเอากินเพลกินยังกินไปใจมันยิ่ยยุ่ยแหละเอาไล่ใส่เลยเพราะว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยว่ยฉะนั้นเขาก็ไปขิดไรก่อนขิดไรเขาต้องกดเท่ากับก้อน หาก็เอาตัวทีมนรวมออกมาแล้วเนาะไปไล่คิดไล่ไหลายใจต่างๆฉันนำมาเค็กใส่ห้องอที่าม,มารวมออกมาหมดแล้วก็คือมันออกมันก็ออกเป็นสูตรทั่วไปเนาะก็คือห้องอี้หล้วก็แถวที่สามมันก็บอกนั่นเนาะแล้วก็คูณให้คูณให้ยังมันให้มาหนึ่งเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องคูณตามมันเลยหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วกดอินเตอร์อกจากแล้วเนาะ เขากะลากลงตามปกติห้องต่อไปก็คือเดียวห้องต่อไปค่าภาษีแน่นอนทุกอย่างเขาสื่อมา,อาเข้าออกต้อตงเสียภาษีพิมพ์เต่ากับแล้วมาคลิกแซีห้องคาเสียภาษีมาจากไซม์ภาษีก็มาจากที่รวมทั้งหมดมุญค่าทั้งหมดขอทีคูณให้ต้องเลยเสียภาษีต้องเลยเอามูลค่าทั้งหมดเนะาะ สมมติเขาขายมดทุกอย่างมีอย่างนี้รวมมันยังแล้วเที่ยวซื้อมาเขาไละภาษีไม่ใช่บิ๊กการหนึ่งเขาไปซื้อเขาเสียภาษีมาแล้วเนาะคูณกับคูณกับเขาให้ค่าภาษีเขาให้เสียสามเปอร์เซ็นต์โอเคสามเปอร์เซ็นต์อย่าลืมต้องใส่เปอร์เซ็นต์พร้อมเดอ้อถ้าเราคูณได้สามเลยมันโอโ้โหเรือตุอนทึนซ้ำฉะ,ะนั้นเราต้องอย่าลืมใส่ทางลังอ่าตัวเปอร์เซ็นต์นี้า อันนี้ก่เส้นเคยดึกลงมาเนาะคนส่งคือกันคนส่งนี่มันมีอย่างน่ที่เขาต้องเสียงอาคาฟากเาอาไงใช่คนส่งบริษัทนี้บริษัทนั้นเนาะผสมบริษัทนั้นหรือว่าเขาให้เขาแบกขึ้นแบกอย่างแค่เนาะหามขึ้นในใช้รถก็ได้จ้างการจำนวนมันหลายเนาะเป็นเท่ากับกดเท่ากับมาตัวนี้คือเก่าอันนี้เนี่ย ต้องเอาตัวนี้มดแถวนี้นะมาคูณให้คูณให้จากเปอร์เซนะ็นต์สองเนาะสองเปอร์เซ็นต์กด enter แล้วลงคลิกลงมาเลยต่อไปค่าฝากค่าฝา,า,า,ากกับค่าฝากก็คือเขาสั่งเคิงมาเนาะสั่งเคิงมาเขาฝากมาตามขีดรถเนาะคันผู้ได้ยังเคยสั่ง คยสัง่งแต่ปัจจุบันนี้เคยสั่งอยู่ในแต่บริษัทคนซุ่มถ้ามีไปทางหรือว่ามีไปทางก็ตามเขาเขาไปสั่งนี่เครื่องมาฮอดก็คือเขาให้ไปเอามันภายในเจ็ดวันหรือสิบสี่วันเนาะคันเขาไปเอาก็คือเขาตีกลับคันเ่าไปเอาเขาจิตตีกลับไปหาจะของมันคืนเนาะแต่ตัวนี้มันต่างตัวนี้มันต่างขาพักซ้ายก็คือ สมมติว่าพี่น้องฝากมาเครื่องผวกนวกองเพราะยังทุกอย่างนะฝากมาจากคีรถจะฝากมาจากคีรถเฮาเราไปเอาโบทันไปเอานะขามคืนเขาก็จะคิดอไรเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ,อ,ะอันนี้เ,เอินว่าฝากสางหรือฝากสางเนะะาะสกีข้าพเจ้าก็เคยเจอหลายเถื่อนะเนาะข้าพเจ้าไปสลายฮม่ตห้ต,งตังแขวงเนาะแล้วเท่ากับราคามาเครกไสตตัวนี้คือเก้านะมาคูณให้สามเพิ่นให้สามมา อ่คูณ3เพิ่นให้10เฮาก็คูณเด็ดตรงเด็คูณ10เนาะแล้วก็คลิกลงมามและสุดทา้ายนี่สุดทา้ายก็คือลบต้นทุนก็คือเฮาหูา้ว่าเฮาเฮาใจไปอันหมดสำหรับนะเนาะต้องเอาอสามอันนี้อสามอันนี้บวกเดียวกันเออ4ีอันน,นนะนอาะ1 2 3 4้โอห้าห้องเนาะบวกกันเขาจังหู้ว่าเออมาคลิกจะน,นี่เนาะ กดกลับมาคิกตัวนี้ทันทีแล้วก็กดบวกนะกดบวกบวกอะไรจะต่างๆบวกค่าภาษีบวกขวสวกนส่งบวกฝากสางแล้วมากดอินเตอร์ผลออกมันก็สำนี้นะ,ะแล้วตัวนี้ให้ยักรวมอันนี้อันนี้ยักรวมว่ามดเท่าไ์ไซค์ก็คลิก มาบวกลงแบบนี้นะบวกลงมานะเบิ่งนกันวิธีการบวกเลยลเริเบิร์คลิกเลยนี่เห็นบ่าโอโตซัมเริเบิร์คลิกนี่คลิกใส่ต่อต่อไปคลิปต่อไปจะสอนเกี่ยวกับอันใส่สูตรภาษาอังกฤษเลยนะตัวน,นี้เมื่อกี้มันยังยังสอนเป็นอันอเป็นสูตรสูตรอัน ยังเป็นออกคนเนอะหลังจากในอันนี้อาบักทานยังคิดว่าเอ้าอันกรีบมาต่าใส่กรีบนี่มันมาจากตัวนี้อ เราจะบอกวิธีวิธีออกกรีมาคือเขาคุมคุมตัวนิมดคุมแล้วเขาไปที่อ่าฟอนนะเขียนว่าฟอนเป็นปะ F O a N T อ่าคลิกใส่แล้วมาที่นัมเบอร์นี่นะคัสตอมคัสตอมมันออโต้เองเลย ก็เเื่อนขึ้นสุดมัาเบิวมาจอหน่มันมีอนมันอนี่นะตัวน,นี้แล้วก็คลิกเซ็นนี่ลบออกอนีไ้ได้นี่ออกพิมพ์เข้ามากรีบเอาเขียนภาสังกับก็ออกสังกฤบ แล้วกดโอเคนี่มันก็จะออกกอรีบพอเขียนมาชลาวกรีบมันก็ออกเปก็นกรีปนะตัวนี้เราเลือกบุหอดนะทาสีขั้ก,ก็ไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนฟอนต์ไปนัมเบอร์แล้วก็ไปคัสตอมแล้วก็ตัวนี้แล้วก็กอ,อกเล็กซูนั้นเขียนว่ากรีบแล้วก็กดโอเคอมันก็จะเปลี่ยนให้นะ โอเคข้อขอบใจเนาะที่ทานหับซมวิดีโอนีอ้จะมี EP พีต่อไปเนาะขอขอทานอันหับสม